I sound really fine. 아무렇지 않은 척
สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่นี่นะคะ ร้านขนมอาอี้หวานเย็นที่เยาวราชนะคะ นี่นะ
시간이 길었
ขนมหน้าตาน่าทานมากนะ
어. 난 네
ก็วันนี้จะมาลองโทรศัพท์ใหม่นะคะ เป็นกล้องใหม่จากโทรศัพท์ Samsung Galaxy S22 Ultra นะคะ พูดง่ายๆก็คือเราจะมาลองกล้องกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบล็อกกลางคืนให้ดูนะว่าภาพออกมาจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แล้วก็อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดที่เยาวราชให้ดูกันไปในตัวด้วยเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่นะคะ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มไปกันเลยนะ เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ รถเยอะคนเยอะแน่นอนนะคะช่วงนี้ นี่นะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ก็เริ่มมืดแล้วนะ บรรยากาศไม่ร้อนด้วยนะคะ นะ มีรถตุ๊กๆด้วยนะคะ ก็จอดรอให้บริการอยู่นะ ถึงด้านนี้ก็จะมีร้านขนมปังนะคะ ปังปิ้งค่ะ นักท่องเที่ยวต่างชาติเริ่มเยอะแล้วนะคะ ช่วงนี้นะ นี่นะคะ เห็นนักท่องเที่ยวมากขึ้นนะ เจ้าหน้าที่ก็บริการการจราจรอยู่นะคะ ตรงนี้เป็นร้านไอศครีม นะคะ ก็จะเริ่มเข้าสู่ช่วงของอาหารการกินสตรีทฟู้ดต่างๆแล้วนะคะ นี่นะ ตอนนี้เราใช้เลนส์ธรรมดาเลนส์วายอยู่นะคะ เลนส์ปกติเลย นี่นะคะ เริ่มกันเลยนะ เริ่มจากร้านบะหมี่นะคะ นี่ นายอังบะหมี่เกี๊ยวกุ้งนะคะ 50 บาทเท่านั้น เกี๊ยวซ่านะคะ นี่นะ แล้วก็ตามติดมาด้วยหมึกย่างนะ อันนี้ก็จะเป็นรังนกนะคะ นักท่องเที่ยวเริ่มเยอะนะคะ หูฉลาม นี่เป็นหูฉลามน้ำแดงบรั่นดีนะคะ กระเพาะปลาก็มี น่าทานมากเลยนะฮะ นี่ซูมให้ดูในกระทะเลยนะฮะ น่าจะเป็นผัดหมี่นะ ลูกค้าเต็มร้านเลยนะฮะ นี่ฮะทางด้านนี้รู้สึกว่าจะเป็นหอยนางรมนะฮะซูมให้ดูนี่นะคะ ลูกค้าเยอะเลยนะ เรามาเยาวราชเนี่ยบรรยากาศคึกคักตลอดนะคะ นี่ขาหมูน้ำปลาหวานนะ ข้าวเหนียวมะม่วงนะ
I want that mango sticky rice, the one that you talked about.
ร้านไอศครีมนะสองพี่น้องนะคะ แล้วก็ขนมปังไส้ทะลักร้านดังเลยนะ นี่นะคะ นี่ก็ต้องเข้าคิวกันนิดนึงนะคะร้านนี้ คนเยอะนะฮะเริ่มเบียดแล้วนะ นี่นะคะเป็นหมูแดงหมูกรอบ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานะฮะ มีรังนกนะฮะตรงนี้เป็นเซียไชน่าทาวน์ อาหารเยอะแยะมากมายนะฮะ คนเยอะทุกร้านนะ อันนี้เป็นเป็ดย่างนะคะโอ้โหน่ากินมากเลย นี่ฮะบรรยากาศไฟต่างๆป้ายไฟภาษาจีนนี่นะสวยๆเลยนะฮะ ก็เป็นที่นิยมถ่ายรูปกันนะฮะ ตรงนี้เป็นร้านก๋วยจั๊บชื่อดังนะฮะก็เข้าคิวกันนิดหนึ่งนะร้านนี้นะฮะ นี่นะคะ น้องๆเล่นดนตรีกันอยู่นะฮะ น่ารักทีเดียว มาดูของกินกันต่อนะเกี๊ยวซ่านะคะ มีเสื้อผ้าด้วย นี่ก็เกี๊ยวซ่าไดมารูนะฮะ นี่นะ Healthy Time นะน้ำผลไม้ ขนมหวานนะฮะ คนเยอะมาก ขนม Sweet Time นะคะ ก็ขนมหวานเช่นกันนะฮะ ช่วงนี้คนเยอะนะฮะ บัวลอยนิ้วทอง บรรยากาศคึกคักนะฮะ คนเยอะดีนะฮะ เริ่มกำลังจับจ่ายใช้สอยกันนะ เล้งเกาลัดญี่ปุ่นนะ นะคะ ข้าวเหนียวมะม่วง กระจุกกระจิกขนมต่างๆนะ นี่บรรยากาศนะ นะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเลนส์เป็น ultra wide แล้วนะฮะ เพื่อจะได้เห็นภาพมุมกว้างขึ้นนะ นี่ก็เป็นการลองกล้องใหม่ของเรานะฮะ นี่นะ คลิปที่ออกมาเป็นไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ ชอบไม่ชอบนะ นี่ค่ะ บรรยากาศทางด้านหน้าร้านทองนะ ทีนี้ก็จะเป็นฮั่วเซ่งเฮงนะฮะ มังกรขาว สตรีทฟู้ดนะฮะ ชื่อดังเลยนะร้านนี้ มีบ๊ะจ่างด้วย นี่ค่ะ ตามตรอกซอกซอยก็มีของกินอยู่บ้างนะฮะ เราตรงไปด้านหน้ากันต่อนะ ร้านบิงซูนะ จุ๋ยกล้วยนะฮะ น้ำผลไม้ กุ้ยช่ายนะฮะ ดูบรรยากาศฝั่งตรงข้ามก็เริ่มคึกคักนะ ของกินมีมากขึ้นนะฮะ นี่นะ ช่วงนี้ก็เดินได้ทั้งสองฝั่งนะฮะ ฝั่งนู้นก็เริ่มมีของกินมากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะ นี่นะคะ ตรงนี้มีกระเพาะปลานะฮะ ทางด้านนี้ก็ก๋วยจั๊บร้านดังนะฮะ เป็นโรงหนังเก่านะฮะ ร้านอ้วนโภชนานะฮะ คนเข้าแถวกันเยอะเลยนะ น้องน่ารักนะฮะ นี่นะฮะ ทางด้านนี้ก็หมึกย่างนะฮะ คิวยาวมากเลยนะ
อยากกิน น่าจะรอคิวไม่ไหวเยอะมาก
เนี่ยก็ใครต่อใครก็รีวิวกันมากมายฮะร้านนี้นะ คนเยอะมากเลย
เอาไหม
ไม่น่าจะรอไหวนะฮะ ไปดูของกินกันต่อดีกว่านะ นี่จีบหมูนะฮะ จีบกุ้ง หอยจ้อปูทอ นี่ค่ะ น่ากินมากเลย ทะเลแตกนะ นี่ราคาก็ไม่แพงเลยนะฮะ เมนูเยอะด้วยนะ นี่ก็ร้านขนมนะฮะ นี่ฮะตามป้ายนะ คนเยอะเลยนะ นี่บรรยากาศไฟต่างๆนะฮะ สวยงามจริงนะ ค่ะ ส่วนใหญ่น้องๆก็มาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะ กับป้ายไฟนี้นะ นี่ร้านต่อมานะฮะ นี่หมูตุ๋นเอ็นตุ๋นเยาวราช ข้างๆนี้ก็กระเพาะปลานะ นี่ค่ะ เนยกรอบ นี่นะคะ
Ultra wide ก็สวยนะ
นี่จะเป็นขนมเบื้องนะ
สวยทุกเลยเหมือนกันหมดเลย
ป้าแอมเยาวราชนะ นักท่องเที่ยวก็สนุกกับการกินการถ่ายรูปกันนะฮะ ดูบรรยากาศฝั่งนู้นนะฮะ ไฟนะฮะห้างทองนี่นะ สวยงามนะฮะจินหัวเฮงนะ ไปดูบรรยากาศกันต่อนะ นี่ก็เป็นเกาลัดนะฮะ
อันนี้ไหม มีคนน้อยหน่อย
น่ากินมากเลยนะ หมึกย่างนะฮะ ก็ตัดสินใจนิดนึงนะอยากกินเหมือนกันนะฮะ ดูนิดนึงนะ ย่างกันตรงนั้นเลยนะหอมๆเลยนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราต้องไปที่อื่นกันต่อนะก็ไม่น่าจะรอได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณซอยตลาดเก่าเยาวราชนะ นี่นะคะ แกงกะหรี่นายโย่งนะ
ไปดูนิดนึง
เดี๋ยวพาเข้าไปดูในซอยกันนิดนึงนะ นี่นะคะของกินก็เยอะนะซอยนี้ นี่นะคะขนมผักกาดหอยทอดนะ นี่นะน้ำผลไม้ปั่น แม่ค้าก็น่ารักนะคะ มีร้านขายของกระจุกกระจิกต่างๆนะคะของแห้งนะ ร้านนี้น่ากินนะสุดยอดเลย สตรีทฟู้ดอาหารตามสั่งนะ
ไฟแดงแล้วโอ้ย ไม่ทัน
เดินเพลินนะฮะถ่ายไม่ทันนะฮะ ตกใจไปเลยนะอยู่ที่ไฟลุกขึ้นมา กระทงทองตลาดเก่านะ นี่นะในซอยก็ประมาณนี้นะคะ ท้ายซอยก็จะเป็นนี้นะผลไม้แมลงทอดนะ เดี๋ยววนดูขาออกทางด้านนี้นะคะ ก็มีเกี๊ยวปูหมูแดง
ซื้ออะไรกลับไปกินไหม
ด้านหน้าบรรยากาศสวยงามมากเลยนะฮะ
โอ้
ผลไม้ต่างๆนะ
หมูสเต๊ะ
หมูสเต๊ะน่ากินนะ หมูกรอบนะคุณดูน่ากินมากเลยนะนี่ ข้าวมันไก่ตอนกระเพาะปลานะ นี่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
โอ้โหเป็ดดูดีมากนะ อันนี้ก็เป็นร้านยำนะ นะคะนักท่องเที่ยวก็ นั่งรับประทานกันนะ ร้านผัดไทยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นก๋วยจั๊บนะฮะ นี่นะ บรรยากาศไฟนะฮะสวยงามมากเลย
กล้องแบบสู้ไฟมาก เออ
เครื่องดื่มต่างๆนะฮะ ผลไม้ปั่น
ก็ดีขึ้นเยอะ
ทางนี้ก็ น่ากินนะฮะเมนูเยอะแยะมากมายนะฮะ สตรีทฟู้ดต่างๆนะฮะข้าวต้มอาหารตามสั่งนะ นะคะ
น่ากินเนาะ
เมนูเขาเยอะนะฮะตรงนี้ กะหรี่ปั๊บนะ ปอเปี๊ยะสดนะฮะร้านนี้ก็ขายดีนะฮะ หมูสะเต๊ะ มีกระทะร้อนนะฮะ มากันเป็นกระทะเลยนะฮะ น่ากินนะดู คน จุยกั้วเยาวราช เต้าทึงนะฮะ หวานเย็นชื่นใจนะฮะ หอยจ้อ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะ บัวลอยน้ำขิงนะ นี่ก็สุดแล้วนะฮะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงท้ายๆ ก็จะเป็นพวกผลไม้รถเข็นต่างๆนานานะฮะ นะคะ ผลไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ทางด้านนี้ก็เป็นแมลงทอดนะ นี่ฮะ ชาวต่างชาติก็ทานแมลงทอดเป็นด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปเยาวราชกลางคืนนะฮะกับ Galaxy S22 Ultra นะฮะ ก็เป็นการลองกล้องลองโทรศัพท์ของเรานะฮะว่าจะใช้การได้ดีขนาดไหนนะฮะภาพออกมาจะเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ นี่ บรรยากาศนะฮะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราลากันแถวนี้เลยนะฮะ นี่ก็อย่าลืมนะฮะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วก็ทุกๆคลิปเลยนะสำหรับนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Really fine. Hey, yeah. I can control. Hey, yeah. I miss you, baby. Yeah. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아.